ผู้ประกอบการอย่างผมที่ทำธุรกิจและมีสินค้ามากมาย ถ้าอยากเปิดตลาดด้วยช่องทางใหม่ๆ ผมต้องหาวิธีเข้าถึงลูกค้ามากขึ้น ต้องเตรียมค่าแรกเข้าเพื่อจำหน่ายสินค้าในห้าง ต้องลงทุนกับคลังสินค้าและระบบการจัดส่ง อืม และที่สำคัญต้องเตรียมงบการตลาดและงบโฆษณา
ทุกอย่างที่คุณคิดแคตตาล็อก ฟรายเดย์ เตรียมพร้อมให้คุณแล้ว กับไม่กี่นาทีต่อไปนี้ ธุรกิจของคุณจะเปลี่ยนไปกับแคตตาล็อก ฟรายเดย์ ฟรายเดย์ คือหนึ่งในธุรกิจขายตรงของบริษัทเบตเตอร์เวย์ประเทศไทยจำกัด ผู้จำหน่ายเครื่องสำอางมิสทีนที่คนทั้งประเทศรู้จักกันเป็นอย่างดี แคตตาล็อก ฟรายเดย์ เป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าชั้นนำที่เปิดขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งมีคู่ค้ามากกว่า สองพัน ราย มีสินค้ามากกว่า เจ็ดหมื่น รายการ และเติบโตอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน สร้างยอดขายรวมได้มากกว่า สามหมื่น ล้านบาท ฟรายเดย์ เข้าถึงกลุ่มลูกค้าทุกจังหวัด ทุกตำบล ทุกหมู่บ้าน ทั่วทั้งประเทศ เพราะแคตตาล็อก ฟรายเดย์ เป็นแคตตาล็อกขายตรงยอดนิยมอันดับหนึ่ง ที่มียอดพิมพ์มากกว่า สอง ล้านเล่มต่อเดือน มีสมาชิก ฟรายเดย์ มากกว่าล้านคน ทำหน้าที่ขายสินค้าให้กับคุณทั่วประเทศ ซึ่งหมายความว่าในทุกๆเดือนจะมีลูกค้าเห็นสินค้าของคุณมากกว่า สิบ ล้านคน นอกจากนี้แคตตาล็อก ฟรายเดย์ ยังมีช่องทางออนไลน์ ให้คนเห็นสินค้าของคุณผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ฟรายเดย์ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย ขายสินค้าผ่าน ฟรายเดย์ ดีกว่าเพราะ ไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้า ไม่มีค่าธรรมเนียมจัดเก็บสินค้า ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี และนอกจากนี้คุณไม่ต้องลงทุนกับการโฆษณาประชาสัมพันธ์ การพิมพ์แคตตาล็อก และการตลาดอื่นๆอีกด้วย แคตตาล็อก ฟรายเดย์ ยังใช้ซูเปอร์สตาร์เป็นพรีเซนเตอร์ โปรโมทสินค้าให้คุณในทุกสื่อแบบครบวงจร แถมข้อเสนอสุดพิเศษ แคตตาล็อก ฟรายเดย์ ให้ credit term กับคู่ค้าในเวลาที่รวดเร็วกว่าใคร เพียง สี่ถึงเจ็ด วันหลังวางบิล และเพื่อตอกย้ำความมั่นใจ เรามาฟังเสียงความสำเร็จของคู่ค้า ฟรายเดย์ กันครับ
แคตตาล็อก Friday เป็นช่องทางใหม่ที่ช่วยกระจายสินค้าให้กับ ไอ ซี ซี โอ้ผลที่ได้รับเกินความคาดหมายครับ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปคือในอนาคตทาง ไอ ซี ซี กับ แคตตาล็อก Friday คงร่วมกันที่จะพัฒนาทั้งสินค้าและบริการเพื่อที่จะตอบสนองผู้บริโภค ในปีนี้เนี่ยออเดอร์เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
แคตตาล็อก ฟรายเดย์ มีทีมพัฒนาสินค้าร่วมกับทีมของเลอซาชาครับ และมีการจัดซูเปอร์สตาร์มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าเราด้วยครับ ยอดขายของเราดีเกินคาดเลยครับ
ขายผลิตภัณฑ์ของวาเลนไทน์นะคะผ่านแคตตาล็อกฟรายเดย์ได้ยอดขายมูลค่าเป็นหลักล้าน ฟรายเดย์ช่วยคนทั้งประเทศรู้จักสินค้าของวาเลนไทน์นะคะค่อนข้างปลื้มมากจากแบรนด์เล็กๆ กลายเป็นแบรนด์ที่เป็นที่รู้จัก ค่าแรกเข้าค่าจัดส่งค่าโฆษณาต่างไม่มีให้ปวดหัวเลยค่ะ
เมื่อก่อนเคยแต่ผลิตสินค้าให้คนอื่นขาย ตอนนี้มาทำแบรนด์เองเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เราได้กำไรเยอะขึ้นมาก เพราะว่า Friday เป็นช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าที่ใหญ่โตเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเลยครับ เรื่องกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยทำทีมงาน Friday ก็ช่วยจัดการให้ทั้งหมดเลยครับ เขาจะรู้จากข้อมูลในเชิงลึกว่าสินค้าประเภทไหนเหมาะกับผู้บริโภคประเภทไหน วางบิลไม่เกิน เจ็ด วันเงินก็โอนเข้าบัญชีทุกๆ ครั้งเลยครับ ที่อื่นถ้าไม่ใช่ Friday ทำไม่ได้แบบนี้แน่นอนครับ กำไรเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกๆ ปีครับ เพราะได้รับการสนับสนุนจาก Friday
ปัจจุบัน Friday ได้ร่วมสร้างความแข็งแกร่งกับพันธมิตรคู่ค้ากว่า สองพัน ราย พร้อมยอดขายที่เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด ด้วยศูนย์กระจายสินค้าและคลังสินค้าที่ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า เจ็ดสิบ ไร่ ภายในมีพื้นที่มากกว่า ห้าหมื่น ตารางเมตร ด้วยมาตรฐานการจัดส่งอย่างเป็นระบบ พร้อมดูแลจัดเก็บสินค้าคุณเป็นอย่างดีด้วยชั้นวางสต็อกมากถึง สองหมื่นเจ็ดพัน พาเลต และยังมีห้องปรับอากาศดูแลสินค้าของคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Friday ใช้ระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อจัดส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว แม่นยำ และยังมีทีมผู้เชี่ยวชาญการตลาดช่วยสร้างกลยุทธ์และผลักดันธุรกิจของคุณให้พัฒนาสู่ความสำเร็จไม่ว่าธุรกิจของคุณจะเล็กหรือใหญ่ขอแค่คุณมีสินค้าคุณภาพ แคตตาล็อก ฟรายเดย์ ก็ยินดีต้อนรับคู่ค้าใหม่ทุกท่าน เพียงโทรมาหาเราเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จทางธุรกิจไปพร้อมกัน